สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกที่จะมา cast เกม อยากลองเองนั่นแหละ เป็นเกมของ Visual Novel ใน dek-d ดอท คอม นะคะ เป็นเกมที่ชื่อเรื่องว่า Bloody Mary ก็เป็นเกี่ยวกับเป็นผีที่โด่งดังมากๆ ใครๆก็รู้จักกันไปหมดอ่ะ เป็นผีที่ชอบอยู่ในกระจก แล้วก็ชอบมีคนไปท้าทายตอนกลางคืน จุดเทียนบ้าง ปอกแอปเปิลหน้ากระจกตอนกลางคืนบ้าง ให้มันวิ่ง ให้มันแบบโผล่มากระจกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นเรื่องราวของใน Visual Novel นั่นเอง อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ งั้นเราลองเริ่มเล่นกันดีกว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่ ตกลง Bloody Mary หรือว่ามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันวะ หนึ่งบวกหนึ่งจะเอาแบบกวนตีนหรือจะเอาแบบประกบคู่คะ เรากับเราก็เป็นเธอไงชิ ตอบสองแล้วกัน เป็นเด็กเรียนคิดในใจเป็นเท่านั้น ไอ้ยะ เคยได้ยินเรื่อง Bloody Mary ไหม ถ้าจุดเทียนเข้าไปในห้องน้ำตอนดึกแล้วพูดว่า Bloody Mary สามครั้งหน้ากระจก มันจะโผล่มาฉีกร่างคนนั้นเป็นชิ้นๆเลยล่ะ <laughs> เรื่องตลกนะ งั้นคืนนี้ฉันจะลองทำดูนะ เบลบอกนะคะ แครี่ แล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะ วันต่อมา เมื่อคืนเบลหัวใจวายจนเสียชีวิตค่ะ มีคนบอกเหรอ ทุกคนต่างตกใจกันทั้งห้อง เบลตายแล้ว ต้องเป็นฝีมือ Bloody Mary แน่ๆเลย จริงน่ะ ไหนเธอบอกมันจะฉีกร่างไปชิ้นๆไง เบลหัวใจวายตายไม่เกี่ยวกันสักนิด งั้นคืนนี้ฉันจะพิสูจน์เองว่า Bloody Mary เป็นเรื่องเหลวไหล แครี่ ไม่นะ อย่านะแครี่ ขอร้อง คนตายรายต่อไป แครี่กับคุณเอง ให้เลือกเลยเหรอ วะ ให้เลือกเองเหรอ โอ้ยตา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 ยแล้ว ระหว่างเพื่อนกับตัวเอง ถ้าเลือกเพื่อนก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าเลือกตัวเองก็เป็นคนรักเพื่อน แต่ก็ อืม เราเองละกัน ในเมื่อเราห้ามแต่เพื่อนไม่ช่วยเราก็ต้องยอมรับชะตากรรม นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่ยอม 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 หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ เหมือนเดิม หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เราจะลองเลือกเป็นเพื่อนเราแล้วกันนะคะ ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แครี่ตาย วันต่อมา แครี่พลัดตกจากชั้นสอง เสียว เสียวชีวิต เสียวชีวิต เสียชีวิตแล้ว คือแครี่ เบลกับแครี่ตายเพราะได้ชื่อ Bloody Mary แน่ แล้วทำไมคนหนึ่งหัวใจวายตาย ส่วนอีกคนตายเพราะอุบัติเหตุอ่ะ เป็นฝีมือ Bloody Mary จริงหรือเปล่านะ เราต้องพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง อืม มึงไม่ต้องไปพิสูจน์ก็ได้นะ ตัวเองเนี่ย พี่ริวไปช่วยดูก็ได้ ก็ต้องทำตามเนื้อเรื่องสินะ Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary ทำไมต้องมาดับตอนนี้ด้วยเนี่ย สวิตช์ไฟอยู่ไหน ไม่ออก โอ้โห โอ้ย ได้วัตตาตาโอ้ no โอ้ย ตายแล้ว คำตอบ คำสอน มันดีนะ เอาจริงจังนะ เอาจริงจัง ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะเหรอ เฮ้ย หัวเราะท้าทายปะเนี่ย มองในกระจก เออไม่เห็นมีอะไรเลย คงเป็นเรื่องเหลวไหลจริงๆนั่นแหละนะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าเบลแครี่ตายก็ไม่เกี่ยวกับแบนดี้แมรี่สินะ แกรกปัง หน้าต่างเปิด อะไรกันเนี่ย หน้าต่างปิดเอง เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนจ้องเราอยู่เลย ต้องเปิดหรือปิดวะ ปิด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  จึงจะอยู่ต่อไหมถ้ามีคนมอง แต่อยู่ต่อไหมนะ เราเป็นคนที่แบบ มันคืออะไรก็หนีเดียว คุณอ่อนหัด เจ็บแปรแปรแสบในซวงเออได้ เราจะไม่อ่อนหัดเว้ย เราจะไม่อ่อนหัดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเหมือนเดิม ยังจะยืนยงคงกระพัน เราจะให้แคดดี้ตายเหมือนเดิม เราไม่ยอม เราไม่ยอม เป็นฮ่าฮ่าฮ่าเอากดผิด ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ เฮ้ได้ ได้ กูจะอยู่ต่อ อยู่ต่อดี ที่แท้ก็กระจก ผมเราไม่ยาวขนาดนี้นี่ เอ้ย ผม ผมเพิ่งเจริญเติบโตครับ ผมมันเพิ่งเจริญเติบโต อย่าสงสัยดิเฮ้ย เรียกฉันงั้นเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายบอกตัวเองนี่แหละ
วันก่อนแค่ยายแว่นนั้นเห็นฉันก็หัวใจวายตาย ส่วนคนถัดมาก็ตกใจกระโดดออกนอกหน้าต่าง ฉันยังไม่ทันจะฉีกใครให้เป็นชิ้นๆเลยนะ
<laughs> วันนี้ฉันต้องฉีกเนื้อเธอให้ได้ <laughs> พอดียังไม่อยากกินต้มยำค่ะ ไม่อยากกินซุป ไม่อยากจะกินอะไรที่เป็นผัดผัดเนื้อทั้งนั้น ไม่ต้องฉีกค่ะ เดี๋ยวฉีกเองได้ จบเกม แม้คุณตายเพราะโดนบลัดดี้แมรี่ฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆ แต่คุณก็สามารถผ่านบททดสอบมาได้ ขอบคุณที่เล่นเกมจนจบค่ะ เอ้ย มีสองผู้หญิงชายนั่งจ้องเรามันที่ตายด้วยเว้ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบเกมแค่นี้นะคะ เป็นคลิปแรกก็มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ สองสองสองสามสามสามเป็นห้าห้านะคะ หัวเราะเข้าไปค่ะ ขอบคุณครับสวัสดี